สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile ค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ Xiaomi นะคะ Note 10 Lite หรือ Note 10 Pro นะคะ รุ่นนี้ใส่ด้วยกันดู อุตส่าห์เก็บรักษาอย่างดียังจะเสียอีกเนาะหน้าจอก็โอ้โห อันนี้หน้าจอโค้งนะคะ จะเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะคะ นี่ตัวนี้จอเสียเนาะจอสั่นอย่างนี้เลย จอรุ่นนี้บางมากนะคะ แล้วก็เสียบ่อย ตัวนี้หยกเคยถ่ายลงไปแล้ว อันนี้ลูกค้าต่างจังหวัดเขาขอให้ถ่ายให้หน่อยเนาะ เราก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะ ตัวนี้ส่งจากต่างจังหวัดนะคะ ส่วนคลิปที่รื้อของเก่า เห็นคนดูชอบกันเยอะแยะเลย ไว้มีโอกาสได้ไปตลาดใกล้ๆแถวๆนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย แล้วก็ฝนมันตกด้วยช่วงเย็นก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ เพราะว่าอยากจะไปตรงตลาดนัดแถวสังกะสีอะไรพวกเนี้ย ใครมีที่ไหนที่แบบมือถือมือสองเครื่องเก่าที่เขาลงขายเป็นอะไหล่เยอะๆก็แนะนำมาได้นะคะ มีเวลาก็จะแวบไปนะคะ อันนี้จะเป่านิดนึงเนาะ เพราะว่าฝาหลังตัวนี้มันเป็นกระจกมันจะแตกง่ายเนาะ อันนี้เวลาเป่านิดนึงแล้วเราก็ใช้พวกแผ่นมิเนียมพวกนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเนี่ยค่ะ เอาแค่มันขึ้นมาได้นิดนึงก็พอเราใช้แผ่นพลาสติกกรีดเอาก็ได้นะคะ เพราะรุ่นนี้ฝามันแตกง่าย แล้วก็เลาะข้างแถบข้างๆพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกาวเนาะ เราใช้สเปรย์ฉีดนิดนึงได้ค่ะ สเปรย์นี่จะเป็นแบบระเหยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะช่วยเคลียร์คราบกาวให้เราได้นิดนึง ให้เราถอดฝาหลังง่ายขึ้นนี่ค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเพราะว่ารุ่นนี้เปลี่ยนบ่อยนะคะ รุ่นนี้ที่เปลี่ยนบ่อยแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นพวกแท็บ Alldocube Alldocube นี่มีทุกวันนะคะ บางทีตัวที่เราถ่ายแล้วเราก็ไม่ได้อยากถ่ายอีกเนาะ เพราะว่าอันนี้ลูกค้าเจ้าของเครื่องเขาขอให้ถ่ายให้หน่อย เขาอยากดูตัวเครื่องเขาด้านในว่ามันเสียได้ยังไง ก็เลยมาถ่ายเก็บไว้ให้ดูค่ะ นี่ฝาหลังไม่เคยถอดก็จะถอดยากนิดนึงนะคะ ตรงนี้ให้ระวังเพราะว่ามันจะมีตัวลูกยางที่รองเนี่ยมันหลุดขึ้นมามันจะติดขึ้นมาด้วยเนี่ย ลูกยางที่รองปุ่ม ถ้าสมมุติว่าลูกยางมันหายไปเนี่ยปุ่มมันก็จะหลุดง่ายตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อก แต่ถ้ามันติดขึ้นมากับฝาหลังก็ได้ แต่เราอย่าลืมว่าตอนประกอบก็ใส่กลับเข้าไปคืนเหมือนเดิมนะคะ นี่เราพยายามจะเอามันเข้าไปแล้วแต่มันไม่ยอมเข้านะมันออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว นี่ค่ะ ลูกยางตัวนี้ ซึ่งมันจะล็อกกับขาปุ่มตรงนี้ เราก็ใส่กลับเข้าไปคืนก็ได้นี่นะคะ นี่ตัวนี้ พอมันติดขึ้นมากับกาวฝาหลังเนี่ยนี่ค่ะ ก็ใส่ให้มันลงร่องอย่างนี้นะคะ เพราะถ้าเราไม่ใส่เข้าไปเนี่ย ลูกยางตัวนี้มันจะดีดออกหลุดง่ายนี่ เช็คยังไงว่าเครื่องไม่เคยซ่อมนะคะ เช็คที่หัวน็อตนี่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ เครื่องยังไม่เคยถอดซ่อมนะคะ ตัวนี้เราก็จะถอดแค่ช่วงล่างตรงนี้ เพราะว่าเราจะเอาแพจอแพแบตออกนะคะ ถอดฝาหลังเสร็จก็มาถอดน็อตเลยค่ะ น็อตก็เราจะถอดแค่ตรงตำแหน่งที่เราจะแกะเครื่องเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะรื้อจอเขาออก ให้ test จอใหม่เราก่อนนะคะ เพราะว่าในเคสนี้เราเคยเจอตัวหนึ่งเครื่องนั้นของลูกค้าเจ้าราชบุรีอ่ะ ก็คืออาการนี้เลย ใส่กี่จอก็เป็นเส้นหมดเลย ถ้านั้นก็คือเป็นที่บอร์ด แต่นี่คือจอเขากรณีที่เคสที่ว่าจอไม่แตกอย่าเพิ่งรื้อออก เพราะถ้ารื้อปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะแตกตัวใหม่ก็ใช้ไม่ได้ ให้ test ตัวใหม่ให้ดีก่อน นี่ถอดแบตแล้วนะคะ ถอดแบตเสร็จแล้วถอดแพจอตัวนี้ นี่แพจอออก แล้วก็มา test จอใหม่ นี่จอใหม่ก็จะลงโค้งแบบนี้ บางมากนะคะ อันนี้เราจะ test ให้เรียบร้อยก่อนว่าจอติดภาพทุกอย่างโอเคแล้วเราค่อย มารื้อจอเก่าออกนะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมเตือนกันทุกครั้งเตือนกันบ่อยมากๆ เตือนกันทุกเคสทุกยี่ห้อเลยเรื่องแบตเตอรี่ ซึ่งบางคนคิดว่าเป็นแพแบบนี้ แพจอกับแบตแยกกันอย่างนี้ ไม่ถอดก็ได้ ซึ่งมันไม่ได้นะคะ ต้องถอดทุกครั้ง มีลูกค้าวันก่อนที่โทรมาเขาเปลี่ยนจอเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเอง 3-4 รอบแล้วเขาไม่เคยถอดเลย แต่จอมันก็ใช้ได้ แล้วทีเนี้ยมาตอนสุดท้ายจอที่ 4 มั้งจอที่ 4 ใส่แล้วไม่ติด กลายเป็นว่าเครื่องช็อตเขาก็ไปโทษให้จอว่าจออะไหล่ที่ร้านที่เขาซื้อมามันใช้ไม่ได้ เราก็เลยบอกว่าพี่แนะนำให้พี่เอาแบตออกใส่ใหม่ได้ไหมเขาบอกไปตามร้านที่ใกล้ๆบ้านแล้ว ก็คือเครื่องช็อตไปแล้ว กลายเป็นว่าไม่ได้ตัดไฟตรงนี้ พยายามที่จะใส่แบตอย่างเดียวใส่จออย่างเดียวไม่ถอดแบตเลย มันก็เลยมีปัญหานะคะ อันนี้ค่ะ จอใหม่ติดแล้วมาดูนะคะว่าทุกอย่างโอเคหรือเปล่า จะเป็นแวบแวบแวบเหมือนเมื่อกี้ไหม <laughs> เมื่อกี้นึกว่าไฟเทค ถ้าเสียบชาร์จตอนกลางคืนเนี่ยมีหลอนอะกระพริบขนาดนั้นอะ ลูกค้าตั้งไฟต่ำมากเลย โอ้ยมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย ลูกค้าไม่ได้ให้รหัสเรามาด้วยอ่ะ เนี่ยมันติดอยู่อะ แต่เปิดเครื่องมาก็เห็นไฟติดปกตินะ สว่างปกติ อันนี้สแกนนิ้วได้นะคะ ตัวสแกนจะอยู่เซ็นเซอร์อยู่ฝั่งนี้ เปิด ในเคสนี้ก็คือตั้งไฟมืดไฟต่ำเลย เราต้องขอรหัสลูกค้ามา test ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้ปรับไฟปรับความสว่างดูเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ขอเวลานอกขอรหัสลูกค้าแป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้ลูกค้าให้รหัสมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าปรับไฟขึ้นก็จะสว่างแบบนี้เลย หลังจากที่เรา test แล้วจอใหม่ติดเช็คภาพทุกอย่างได้ปกตินะคะ เราก็ทำการปิดเครื่องถอดแบตเตอรี่ออกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ มาถอดจอเก่าออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วค่อยมาลอกพวกจอใหม่ใส่นะคะ นี่ค่ะ แยกออกไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ทำการเป่านิดนึงเพื่อที่จะเอาจอเก่าถอดออกนะคะ ตัวนี้ของลูกค้าส่งมาจากจังหวัดยะลาเนี่ยส่งกลับไปหาลูกค้าในกี่วันที่จะถึงเนี่ย <laughs> ภาคใต้เลยนะเนี่ย อันนี้ถ่ายเก็บไว้เนาะเพราะว่าลูกค้าขอดูหน่อยว่าข้างในเป็นยังไง เครื่องเขาใช้งานช้ำมีรอยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ่ายให้ดูนิดนึง แต่รอบนี้ใส่ให้ลูกค้าช้าไปนิดนึงเพราะว่าติดงานด้วยแล้วก็ช่างไม่อยู่ด้วยนะคะก็เลยช้าไปวันหนึ่ง ปกติตัวนี้ต้องส่งกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย ทำตัวหน้าจอก็ทำเหมือนตัวที่เราถอดฝาหลังเลยนะคะ จิ้มให้มันเนี่ยค่ะได้นิดนึงแล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกกรีด แผ่นพลาสติกตัวนี้เหมือนจะหนาด้วยนะปกติเราจะใช้อีกแผ่นที่บางๆกว่านี้นะคะ นี่ค่ะค่อยๆจิ้มเพราะว่าตัวนี้จอมันลงโค้ง ค่อยๆถอดไปค่ะ งงจอก็ไม่แตกแต่ว่าเสียเนาะรุ่นนี้เห็นเสียกันเยอะ เมื่อวานของลูกค้าเจ้าหนึ่งที่มาก็ของหน้าร้านอันนั้นก็คือ ไม่แตกแต่ว่าเครื่องถอดมาโดนน้ำอีกเจ้าหนึ่งตัวนี้ไม่โดนน้ำด้วยแล้วก็ไม่มีรอยตกด้วยนะคะ แต่จอก็ไม่ติดงงเหมือนกัน พอรุ่นมันจะเสียก็เสียง่ายเหลือเกินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือไล่ถอดออกนะคะก็คือที่เป่าออกเพราะว่าหยกอยากจะถอดให้สภาพมันสมบูรณ์ที่สุดเนาะเพราะว่ามันไม่มีรอยแตก เราก็จะถอดให้มันไม่แตกนะคะ ตัวนี้ที่เราทำการถอดแบตทุกครั้งเนื่องจากว่าเวลาเราถอดอย่างเงี้ยมือเราโดนปุ่มโดนอะไรโดนไปหมดเลยเห็นไหมมันอาจจะเปิดเองก็ได้ถ้าเราถอดแบตอย่างเงี้ยมันก็เครื่องตัวเครื่องมันจะได้ไม่ติดนะคะ พอเราถอดไปแล้วเวลาเรามาใส่จอแล้วกลายเป็นเอ้ยทำไมจอเมื่อกี้ลองใช้ได้พอตอนประกอบแล้วทำไมจอไม่ติดเดี๋ยวมันจะงงกันใหญ่ ก็เลยต้องถอดแยกไว้ให้ดีก่อน ต้องใส่ตัดแพรจอเนี่ย เบรกไม่อยู่เมื่อกี้ ตัดแพรขาดไปเลย ปกติเราก็จะค่อยๆเลาะมาแบบนี้ นี่ค่ะ คราบน้ำไม่มีนะ คืองงเขาเสียได้ยังไง นี่ค่ะ อันนี้จอเดิมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะใครที่เปลี่ยนจอกับที่ร้านนะคะสแกนนิ้วนะคะได้ 100% เนาะเพราะปกติลูกค้าบอกว่าพี่เปลี่ยนที่อื่นเขาบอกว่าสแกนไม่ได้แต่ของที่ร้านที่ลูกค้าเปลี่ยนไปเช็คกับลูกค้าได้เลยว่าลูกค้าแจ้งมาหมดเลยว่าสแกนได้นะคะ อันนี้เราก็มาเก็บเศษกาวเก่าออกก่อนค่ะ ตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะ test จอนะคะ อย่าลืมว่า สำคัญจอตรงนี้ พลาสติกตรงกล้องหน้านะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ให้นำออกมาด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวกล้องมันจะไม่สวยไม่โฟกัสนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ลอกออกเพราะว่าเราจะลองประกบก่อนว่ามันลงสนิทดีหรือเปล่า ตัวนี้แพรมันก็จะใส่ยากนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆดันเข้าไป รุ่นนี้เปลี่ยนกันบ่อยนะ เปลี่ยนกันเยอะ แต่ร้านส่งที่เรารับมาก็จะหมดเป็นหลายๆร้านอยู่ ใส่ไม่ลงแพรมันแข็ง นวดแพรนิดนึงก่อน มันต้องเข้ารูปอะ เพราะพื้นที่ที่จะให้ใส่จอดันเข้ามาก็มีอยู่นิดนึง ถ้าไม่ออกก็แนะนำให้เอาถาดซิมออกก่อนนะคะ อันนี้เสร็จทำความสะอาดเรียบร้อยเราจะมาเทสจอใหม่เนาะ เมื่อกี้ก็คือถ้ามันใส่ยากก็คือให้เอาถาดซิมออกนะคะ เพราะว่าบอร์ดมันจะได้ลอยขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่เราก็จะมาใส่แพรใหม่ แพรจอ เพื่อที่จะ test นะคะ เพราะตอนที่เราลองเมื่อกี้ก็คือเราลองโดยที่ว่าไม่ได้เสียบจอเข้ามาในโครง พอเสียบจอเข้ามาในโครงที่สำคัญคือเราต้องมา test ก่อน แล้วก็มาหักแพรดูว่ามันใส่แล้วมันลงล็อกดีหรือเปล่านะคะ เพราะจอที่มาใหม่บางทีแพรมันแข็งมันเวลาเราเสียบลงซ็อกเก็ตเนี่ยมันจะเด้งคืนไง มันจะดีดคืนอย่างเงี้ย เราก็ต้องพยายาม ให้มันเข้ากับไอ้นี่ให้ได้ เพราะว่า จอมันแพรมันสั้นแล้วก็มันบางเนาะ เราก็ต้อง test ให้ดี ถ้าเราทากาวไปเลยปุ๊บเนี่ยใส่จอลงไม่ได้นี่จะงานเข้าเราเลยทันทีนะคะ ต้องนวดให้มันนี่ก่อนให้มันล็อกดีๆก่อนเนี่ยค่ะ เพราะหัวแพรพวกนี้มันแข็ง นี่นะคะ ลองเทียบดูว่าใส่ตรงร่องดีหรือเปล่าลงสนิทดีไหมนะคะ นี่ค่ะ พอใส่สนิทแล้วก็ใส่แบตลองเปิด test อีกสักรอบหนึ่งก็ได้ ก่อนที่จะติดกาวเรามีสิทธิ์ที่จะ test ได้หลายๆครั้งนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกหน้าจอแล้วก็พลาสติกหลังจอนะคะ ดูรอเขาบูตสักแป๊บหนึ่งค่ะ นี่จอแท้มันก็จะลงโค้งแบบนี้เลย แต่แปลกใจรุ่นนี้โอ้เสียง่ายจังเลยเนาะ ข้างหน้าจอที่เห็นเป็นจุดนี้คือเป็นฟิล์มนะ จอเก่าเขาติดฟิล์มอยู่ อันนี้ไม่ต้องตกใจเนาะ เป็นวอลเปเปอร์จากเครื่องเขามาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเราเข้าหน้าหลักได้มันก็จะปกติแบบนี้ นั่นจะเป็นที่หน้าหลัก เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง รีบกดเร็วไปนิดนึง นี่ค่ะ โอเค พอ test ได้ปุ๊บเราก็ถอดแบตอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็ ถอดแพจอออก เคสนี้เราจะติดกาวก่อนนะคะ เราจะใส่กาวรอบๆค่อยมาใส่จอเข้ามานะคะ จอเวลาถอดเข้าถอดออกก็ระวังด้วย นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะใส่จอเข้าไปต้องมาลอกพวกนี้ออก นี่ค่ะ โอเค ลอกออกเรียบร้อยแล้วก็ทากาวที่ตัวเครื่องเลย อันนี้ตัวสติกเกอร์ประกันก็ต้องเอาออกนะอย่าให้มันมาค้ำนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จอมันบาง อะไรนิดหน่อยค้ำไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะลงไม่สนิทนะคะ นี่เรามาลงกาว รุ่นนี้กาวมันก็จะลงได้แค่ขอบๆนะคะ นี่ค่ะ ล้นขอบเลอะหน่อยไม่เป็นไร รอให้มันแห้งแล้วค่อยใช้ทิชชู่เปียกเช็ดออกนะคะ เพราะว่าร่องเขามันเล็ก มีอยู่นิดเดียว ก็ต้องค่อยๆทำไป ตรงไหนที่มันเป็นก้อนเราค่อย ใส่จอเข้าไปแล้วค่อยทำความสะอาดออกค่ะ ขอบมันเล็ก แล้วก็มีขอบบนนี่นิดนึง อันนี้ก็คือเราทำความสะอาดของเก่าออกให้หมดจะได้ไม่หนาเกินไปนะคะ ถ้าหนาเกินไปเราก็จะ ใส่แล้วมันค้ำมันก็จะเสียง่าย อันนี้ตรงที่มันเป็นก้อนๆเนี่ยเวลาเราวางจอลงไปมันก็จะแนบลงสนิทเองนะคะ ส่วนกาวที่มันล้นออกเราก็ค่อยใช้ทิชชู่ซับออก ทิชชู่เปียกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะสังเกตเลยว่าทุกครั้งที่หยกถอดเข้าถอดออกเราจะถอดแบตก่อนทุกครั้ง เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องมันช็อตเนาะ ถ้าหน้าจอเงี้ยเรามันมีพวกขาทองแดงกดเข้าเสียบเข้าเสียบออกบ่อยก็ไม่ได้ดีเนาะเราก็ต้องตัดไฟด้วย นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตะแกรงปุ่มเนี่ยค่ะไม่ใช่ตะแกรงปุ่ม เสร็จแล้วเราก็จะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตะแกรงเนาะตัวที่ล็อก แพรทุกอย่างแล้วก็ใส่น็อต รุ่นนี้ก็ไม่ได้มีตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าที่ถอดแบตแหละสำคัญสุด เพราะว่ามันมีรุ่นนี้ลูกค้าที่สั่งไปเปลี่ยนเองก็ใส่แล้วจอไม่ติด ก็โทรกลับมาเหมือนกัน ซึ่งที่ว่าจอที่เขาซื้อไปเองก่อนหน้าคือจอก็ใช้ได้แหละ แต่ทีเนี้ยเขาเปลี่ยนเองแล้วเขาไม่ถอดแบต พอไม่ถอดแบตปุ๊บ จอมันก็ใส่ได้นะแต่มันก็จะขึ้นเป็นเส้นๆเส้นๆอ่ะขึ้นลายๆอ่ะเหมือนทีวีไม่มีสัญญาณนะ น็อตเราหายไปไหนหนึ่งตัวดีนะน็อตรุ่นนี้มันดูง่าย ดูที่สีมัน โอเค เสร็จแล้วก็มาใส่กาวฝาหลังค่ะ กาวฝาหลังก็ขอบๆนะคะ ขอบๆเหมือนเดิมเลยอันนี้กาวเก่าที่มันแห้งก็ดึงออก นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาหลังได้เลย บิดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราจำได้ไหมที่หยกบอกว่าน็อตหายไปตัวหนึ่งนี่น็อตมันแอบอยู่นี่ แต่เอาตัวใหม่มาใส่แล้ว ตัวนี้มันบังเราเลยมองไม่เห็น เมื่อกี้ใส่ฝาหลังแล้วรู้สึกเหมือนมันมีอะไรค้ำไง หงายฝาหลังเลยก็ไม่มี นี่นะคะ โอ้โหมอมมากมากเลย มอมแมมเลยอะ เสร็จแล้วค่อยทำความสะอาดออกนะคะรอให้มันแห้งก่อนก็ได้นะคะ เพราะถ้าเราทำความสะอาดตอนนี้พวกกาวที่ยังลงไม่สนิทดีเดี๋ยวมันจะดึงออกหมดนะคะ เพราะมันใส่แค่ขอบๆรอให้มันแห้งค่อยลอกออกติดฟิล์มใหม่ ตรงที่มันเปื้อนๆตรงนี้มันก็จะหายไปนะคะเพราะว่ามันยังมีพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง นี่เราจะรัดหนังยางไว้เพื่อที่จะให้กาวมันแห้งดีก่อนทั้งกาวหน้าจอแล้วก็ฝาหลังค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพจร้านแล้วก็ YouTube ร้าน NongYhok Mobile ค่ะที่อยู่ก็ตามหน้าเพจร้านเลยนะคะสวัสดีค่ะ